สวัสดีครับ ผมชื่อนายพีรวิทย์ สิริสมบูรณ์ เลขที่ 23 ปวช 2/5
เราจะมาสอนแชร์โฟลเดอร์ทั้งในระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ของที่เป็นในแวดวงเดียวกันอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกว่าอะไร แต่ว่าอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นใน Drive นะครับ เราก็จะมาสอนแชร์ทั้งหมด 2 แบบไปเลยวันนี้
นะครับ อย่างแรกเราต้องเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการจะแชร์นะครับ แล้วก็กดคลิก แล้วเราก็ให้มันขึ้นแถบสีฟ้าอย่างนี้นะครับ ก็คือเราเลือกโฟลเดอร์แล้ว เสร็จแล้วปุ๊บเราคลิกขวาเลย แล้วก็เข้าไปที่ property กด sharing แล้วก็เข้าไปที่แชร์นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เพื่อให้คอมในเครือข่ายที่เชื่อมต่อกับเครื่องของเรา แล้วก็กดแชร์ได้เลยครับ แล้วโฟลเดอร์งานของเราก็จะเข้ามาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กด Done ครับ เสร็จแล้วไฟล์งานของเราก็จะขึ้นในเครื่องอื่นครับ เราจะมาสอนเช็คโฟลเดอร์นะครับ เราวิธีการหาโฟลเดอร์ที่เราแชร์ก็คือ เราต้องกดเข้าไปเครื่องที่เราแชร์ เช่น ตอนนี้เรานั่งเครื่องที่ 8 นะครับ แล้วก็จะเป็นเลขห้องเนาะ ก็คือจะเป็นเลขห้องแบบนี้เลย ก็คือเป็นคอม 6 แล้วก็ขีดด้วย 08 วิธีเช็คก็คือ backslash คอม 6-08 นะครับ แล้วก็กด enter มันก็จะขึ้นไฟล์งานของเรามาแบบนี้เลยครับ แล้วก็สามารถเข้าไปเช็คในไฟล์งานได้ว่ามีอะไรที่เราแชร์มาบ้างนะครับ และอย่างที่สองนะครับ เราจะมาสอนแชร์ไฟล์ของใน Google Drive นะครับ เราอะสามารถแชร์ได้ง่าย ๆ เลย คือเราคลิกตรงนี้ครับผม แล้วเราก็กดแชร์ กดนี่ปุ๊บ ตามนี้เลยนะครับ ถ้าสมมติเราจะอยากแชร์ให้อาจารย์ เราก็พิมพ์ชื่อเมลอาจารย์ไปนะครับ เช่นเมลอาจารย์ตามนี้ครับ แล้วก็ถ้าเมลอาจารย์มันขึ้นมาอย่างนี้ตัวสมมติเราเคยส่งแล้วมันจะขึ้นแบบว่าเป็นแนะนำอีเมลมา เราก็สามารถถ้าเป็นถูกต้องตามที่เราอยากจะส่งก็คือ เราสามารถดับเบิลคลิกแล้วก็อาจจะแบบพิมพ์ข้อความหัวข้ออะไรก็ได้แล้วแต่ครับ แล้วก็สามารถกดส่งไปได้เลยครับผม